เงิน บ่เห็นจักเอามาแต่ใส่ดอกเก่าๆนี่ เอออันใหม่ๆงามๆบ่เห็น แปลมาอีกนะหมอ เออใหม่งามๆอีกเนี่ย เพราะว่าพี่น้องเขามาหลายเรื่องมื้อนี้ เพราะว่าสามหมู่บ้าน
คุณมาหยัง
อ่าฮะ
มาหยัง
อ่าไม่ปีเงินไม่หนีบเงินเบิด อ่ามื้อนี้ก็เป็นวันของเฮาได้ มีการทำบุญ ทำบุญบ้านตักบาตรบ้านครับ พี่น้องเขาก็ได้ร่วมกันสามหมู่บ้าน ร่วมกันสามหมู่บ้าน ผมเชื่อว่าพี่น้องเขาก็ทยอยมาเรื่อยๆทยอยมาเรื่อยๆเนาะ สำหรับพี่น้อง
เขียนชื่อเนี่ยเขียนชื่อบริจาคเงินบ่
เอาไปพอ
ซอยเงิน
ศาลาเด้อ
ทำบุญ
เออไว้ในศาลา กลับไปเบิ่ง
วันนี้ตักบาตรทำบุญบ้านครับ
เบิ่งซอย
สามหมู่บ้าน
จัดแต่งผ้าขาว
ไปเบิ่งกับเขาอาหารการกินเบิ่ง มีหลายบ่ บ่กับเขาอาหารการกินบ่อึดเลยที่พุ่น
หลายหลายหลาย
โอ้ยหลายหลายหลาย
หลายเป็นหลายเลย
พอได้ฝากท้องไว้น้ำอยู่ดอก พอได้ฝากท้องไว้อยู่ดอกกับเขาหลายแห้ง
ไปแม่แต่คนคนนะ
เจ๊กี้กับคือบ่เห็นถอดบ้องถอดก็ได้ตัว ติเป็นหยังล่ะ บ้องถอดก็ได้ตัว บ่เอ้ยกับเขากับน้ำมื้อนี้ครับ ทำบุญบ้านสามหมู่บ้าน รวมกันเลยสามหมู่บ้านครับ กับเขากับอาหารการกินเยอะแยะ
สำหรับหมู่บ้าน
ที่รับผล
ได้รับบริจาคกับพี่น้องเงินแปดพันกว่าบาท แปดพันกว่าบาท
สารวนอยู่ครับพวก แม่บ้านกำลังสารวนกับเขากับน้ำอยู่ครับ กำลังสารวนก็เหตุกับเขากับน้ำอยู่กับเขากับน้ำหลาย อาหารการกินหลายครับมื้อนี้
ต่อไปแล้วก็ บำรุงศาสนาด้วย บำรุงวัดวาอารามต่อไป
ได้เลิกที่ทำบุญบ้านสามหมู่บ้านบ้านหัวเราหมู่หกหมู่สิบเอ็ดหมู่สิบหก รวมกันทั้งสามหมู่บ้าน
ตอนนี้ทางวัด ประกาศ
ก็เริ่มเริ่มทยอยมา
ดำเนินก่อสร้าง สั่งลงท่าน สั่งลงท่าน ขนาดใหญ่พี่น้อง ขนาดใหญ่
เอาประกาศ
อยู่ในด้าน
สร้างเออเอา
ทางด้านตะวันตกของกุฏิหลังเหลือง
เฮ็ดหยังเฮ็ด
ลงท่านเออลงท่าน ตอนนี้ก็ บริษัทเจ้าภาพครับบริษัทเจ้าภาพ ผมก็กำลังคุยกันปรึกษาหารือกับอาจารย์ว่า จะเห็นจังได ดีนอว่า ไปหาผ่าปลากับท่าน เอ่อเงินทางวัดก็บ่ทันมีแต่ว่าอยากได้อยากสร้างว่าซั่น ทางหลวงพ่อเพิ่นว่า ก็บ่เป็นหยัง ขอนำ กำลังศรัทธาพี่น้องชาวบ้านของเราเฮานี่ล่ะ เอ่อผู้ละเล็กละน้อยแล้วแต่กำลัง แล้วแต่ศรัทธา ใครจะบริจาค เท่าไหร่ก็ว่ากันไปไปจอง ต้นเสาก็ได้ ไปจองเสาจองนั่นจองนี้ก็ได้
โอ้คืองามแท้
เสามีอยู่ประมาณสิบห้าต้นพี่น้อง
ว่า
สิบห้าสิบหกต้น เออ สำหรับต้นเสา ครับก็คงจะ กว้าง ประมาณสักสิบ หกเมตรพี่น้องยาวเนี่ยประมาณสิบแปดเมตรเอ่อความกว้างความยาว
คือกาแฟเต่าบ่
แต่งบประมาณก็ประมาณเป็นแสนครับ
แม่ครัวเพิ่นขมักเขม้นอยู่ครับซอยกันเฮ็ด
ได้จ้างสร้าง
ซอยกันจัดแจง อาหารการกินกับข้าวกับน้ำ
ดำเนินก่อสร้างให้
สารวนอยู่
ประมาณ สองหมื่นบาท
เนี่ยผู้ตักแกงก็มีตัวนี้ก็แกงหยวกใส่ไก่
ทางผู้หารบ้านเฮา
ตัวนี้ก็ลาบปลาละมั่งนี่
พี่น้อง
เอออาหารหลายครับมื้อนี้
เดี๋ยวผมจะได้สร้างครับ ผู้ของเฮา ได้ ชี้แจงให้พี่น้องเขาได้รับทราบอีกครั้งหนึ่ง
ครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดแปดองค์ครับ
อ้าวพยาไทยยกที่ไหน ไทยไทยรับบริจาคที่มุมไหน
แปดแปดผ้า แปดองค์แปดผ้า
ยกมาอยู่มุมไหน
ครับไม่แล้วครับแกงหมอ
เอ่อแผ่นสติ๊กรับบริจาคด้วย
ผู้ใหญ่เพิ่น พม่าเขมรนี่อย่างนี้เพิ่น
นี่ของเรา
ขยันเนี่ย ถ้าเหลือยังผู้ใหญ่เพิ่นโยกมา
เอาเอา
ให้หนึ่ง
อะไรครับ
ซอยกันเฮ็ดซอยกันเฮ็ดซอยกันทำ
พี่น้องเขากับใจบุญใจศรัทธา ร่วมกันบริจาคไปเรื่อยๆนะครับ ในเช้านี้เพราะว่าจะเป็นทั้ง ต้นเงินกับมีได้พี่น้อง นี่ละเออ บ้านเฮานี่ศรัทธาพอสมควร มีต้นเงิน